สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้เต๋านะคะกับกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ พาลูกค้ามาดูรถอีกแล้วรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะกฤษดากู๊ดคาร์เรามีรถมานำเสนอนะคะ วันนี้เป็นรถกระบะนะคะ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพันหก นะ วันนี้นะคะเต๋ามาจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถกระบะเครื่องดีเซลนะคะ ปี สองพันหก นะ มาดูกันนะ นี่เห็นไหมคะ ออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พัน นะคะ ลูกค้า ออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พัน ทำได้จริงไหมทำได้จริงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่เลยนะคะ Ford Ranger สีบรอนซ์เงินกระจังหน้าสวยมาก ตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่นะ อ่า ไฟก็จะใหญ่กระจังหน้าใหญ่นะ ตัวนี้สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะ นี่เลยแม็กยางใหม่ตัวนี้นะคะ แม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก เอ่อ ห้าก้านเนาะเป็นแม็กห้าก้าน แม็กตัวนี้นะ เสริมหล่อเลยก็ว่าได้นะ ไม่ได้ทำช่วงล่างนะคะ ไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเดิมๆเลยนะคะ ล้อจะเป็นล้อขอบสิบห้านะคะ ตัวนี้คือถึงจะเป็นปี สองพันหก แต่สภาพเขาเนี่ยไม่ต่างจากปี สิบสาม สิบสี่ เลยนะ นี่มีบราด้วยนะ อ่าสำหรับลูกค้าที่จะไปขนของนะคะ จะบรรทุกของนะคะ นี่มีบาร์ให้ด้วยแม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลย ยังไม่เคยใช้งานบรรทุกมาก่อน เห็นไหมคะ นี่ของฮีโร่ เห็นไหมนี่นะคะ อาร์คยังอยู่ เห็นไหมรถนะคะ ส่วนใหญ่นะคะมาเนี่ย คือที่กฤษดากู๊ดคาร์เรานะคะ เราจะเน้นสภาพเลย เห็นไหมข้างหลังจะมีบันไดด้วยนี่ มันเป็นเหมือนชุดแต่ง เนี่ย บันไดมันเป็นเหมือนชุดแต่ง บริการของกฤษดากู๊ดคาร์คือนำรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้าน บริการไฟแนนซ์นะคะ ไปด้วยเลย ทั้งเอารถไปให้ดูด้วย ทั้งพาไฟแนนซ์ไปด้วยนะคะ เซ็น ถ้าเอกสารชัดเจนนะคะ เช็คแล้วเครดิตไม่ติดอะไรวันเดียวนะคะ รู้ผล หรือพาลูกพาพาไฟแนนซ์ไปเซ็นหน้างาน ถ้าลูกค้าไม่ติดอะไรเราสามารถปล่อยรถให้ลูกค้าใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอารถกลับมานะคะ ของเราเป็นบริการที่เปิดมาเนิ่นนานแล้วนะคะ การการเอารถไปให้ลูกค้าดูไปะเดี๋ยวไปดูภายในกัน นี่เลยนะคะ สวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ ภายในเขาไม่มีรอยไม่มีแบบ สภาพคือแบบเดิมๆจริง ๆนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้านะเบาะเป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนนั่งสบายนะคะ แล้วก็แคปข้างหลังนะคะ จะเป็นแคปใหญ่นะ แคปใหญ่นั่งสบายนี่นะคะ เครื่องทรงเครื่องเสียงมีมีพร้อมเลยของ เจ วี ซี นะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เครื่องแน่นช่วงล่างเยี่ยมนะ นี่ภายในก็ต้องสวยด้วยนะคะ ภายในเดิมๆใหม่ๆเลยไปเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่อง เครื่องเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมๆเป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะคะ นะสิบสอง วาล์วตัวนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องของ Ford Ranger นะคะ เครื่อง สองพันห้า จะไม่มีจุกจิกนะ จะไม่จุกจิกนะ เป็นเครื่องที่ ไม่ว่าเราจะไปซ่อมที่ไหนก็ซ่อมได้นะ ตัวนี้นะคะ ซ่อมง่ายสะดวกสบายนี่หยิกเข้าไปจิกเข้าไปตรงนี้เห็นไหมมันจะไม่แข็งมันจะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยมันจะมีรอยเล็บนะคะ อันนี้บอกได้เลยจิกได้เลยนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนฝากระโปรง หรือเปลี่ยนอะไหล่มานะคะ มันจะไม่เหมือนเดิม คันนี้เต่าการันตีได้เลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกเต๋าและทีมงานกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ใครสนใจรีบทักมานะคะ เดี๋ยวรถจะไม่อยู่นะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ